ระหว่างที่ตะวันเดินทางรอนแรมกลางป่าขณะผ่านหนองน้ำกลางบึงแห่งหนึ่งพลันสายตาเขาก็ไปสะดุดเข้ากับสาวสวยนางหนึ่งที่กำลังก้มๆเงยๆเก็บอะไรบางอย่างอยู่เพียงลำพัง ด้วยความสงสัยเขาจึงเดินเร่เข้าไปดูไกลๆทว่าเธอกลับตกใจจนเผลอทำบัวที่หอบอยู่หล่นลงน้ำทั้งหมด หญิงสาวเลยเอ็ดตะโรไปหนึ่งชุดจนเขาต้องรีบขอโทษขอโพยและแนะนำตัวให้เธอทราบ
อ้าว พี่ชายไม่ใช่คนในหมู่บ้านนี้หรอกเหรอ น้องขอโทษด้วยที่คิดว่าเป็นพวกผู้ชายที่มาชอบแกล้งน้องน่ะ
ขอโทษด้วยนะน้องสาว คือว่าพี่แค่อยากจะมาถามทางไปหมู่บ้านโนนแดงน่ะ แล้วน้องพอจะรู้บ้างไหมว่าต้องไปทางไหน
อ๋อ จะเข้าหมู่บ้านใช่ไหม เดี๋ยวไปพร้อมน้องก็ได้ แต่รอน้องเก็บบัวอีกสักประเดี๋ยวนะ
หญิงสาวตอบอย่างกันเองไม่มีทีท่าว่าจะขุ่นเคืองเหมือนตอนแรก ใบหน้าของหญิงสาวนางนี้แม้จะหน้าตาสะสวยทว่าในแววตากลับซ่อนความเศร้าไว้อยู่ลึกๆจนตะวันนึกอยากรู้ทว่าเขาก็ไม่กล้าเอ่ยถามอะไรออกไปให้เสียมารยาทนอกจากลองสังเกตเธออยู่เงียบๆระหว่างที่เธอตัดบัว ด้านบุษบาเองก็ลอบสังเกตหนุ่มต่างถิ่นอยู่บ่อยครั้งเหมือนกันด้วยสัมผัสถึงอะไรบางอย่างที่ผิดแผกแตกต่างจากคนทั่วไปซึ่งมันเป็นอะไรที่เธอเองก็ยังบอกไม่ได้เหมือนกัน ตลอดทางที่กลับเข้าหมู่บ้านพี่ตะวันคนนี้มักจะหยุดพิจารณาพืชพันธุ์ไม้แปลกๆอยู่เป็นระยะพร้อมทั้งสาธยายสรรพคุณทางยาให้เธอฟังเป็นความรู้นอกนั้นแล้วเขาก็ยังเป็นคนคุยเก่งชวนเธอคุยมาตลอดทางจนทำให้เธอลืมความตั้งใจเดิมที่จะถามเขาว่ามาทำธุระอะไรที่หมู่บ้านนี้ไปเสียสนิท จนกระทั่งถึงหมู่บ้านพบปะคนมากมายความจริงก็ค่อยปรากฏเมื่อเขาเปิดกระเป๋าเป้นำข้าวของป่าหลายอย่างทั้งที่เป็นสมุนไพรแปลกๆและไม้หอมต่างๆอย่างเช่นไม้จันทร์ไม้กฤษณาและไม้ฝางออกมาวางขาย ใช่แล้วตะวันเป็นคนหาของป่าและจะตะเวนขายมันไปตามหมู่บ้านต่างๆลีลาการขายของตะวันก็ไม่ธรรมดามีการตะโกนเรียกลูกค้าที่เดินผ่านไปผ่านมาจนคนเหล่านั้นต้องหยุดดูด้วยความสนใจและตบท้ายด้วยการได้ของเหล่านั้นติดมือกลับบ้านเกือบทุกราย บุษบาลอบมองด้วยความชื่นชมและอดคิดถึงผู้ชายที่บ้านไม่ได้ถ้ารู้จักทำมาหากินได้สักครึ่งของชายคนนี้เธอเองก็คงไม่ต้องเหนื่อยอยู่เพียงลำพังคิดแล้วเธอก็ยิ่งรู้สึกขมขื่นกับชะตาชีวิตของตัวเองเหลือกำลัง แต่ขณะที่เธอกำลังเหม่อๆตะวันก็เข้ามาช่วยขายบัวจนหมดนั่นยิ่งทำให้เธอประทับใจชายหนุ่มตรงหน้ามากเข้าไปอีกและก่อนที่จะแยกย้ายเธอก็เห็นว่าเป็นเวลาเย็นย่ำแล้วจึงเอ่ยถามถึงเรื่องที่พัก
เออพี่ตะวัน นี่ก็จะมืดแล้ว คืนนี้พี่ไปพักไหนจ๊ะ
เออยังไม่รู้เลยจ้ะ แต่ก็คิดว่าจะไปขอนอนกับพระที่วัดสักคืนหนึ่งเอาน่ะ
วัดอยู่ตั้งไกล เอางี้ไปนอนที่บ้านของน้องละกัน
หืมจะดีเหรอ น้องบุตรเป็นผู้หญิง พี่เป็นผู้ชาย
อ๋อเรื่องนั้นไม่ต้องกลัวว่าใครจะเข้าใจผิดหรอกนะ หรือว่าจะต้องมีชาวบ้านนำไปนินทา เพราะว่าบุตรน่ะไม่ได้อยู่คนเดียว เดี๋ยวพี่ไปถึงพี่ก็จะรู้เองว่าน้องอยู่กับใคร
ตะวันตัดสินใจไปนอนค้างที่บ้านของบุษบาทั้งที่รับรู้ถึงความไม่ปลอดภัยบางอย่างทว่าแววตาอันเศร้าโศกที่ซ่อนอยู่บนใบหน้าอันแย้มยิ้มนั่นแหละทำให้เขายอมตามเธอไป บ้านของบุษบาตั้งอยู่โดดเดี่ยวท้ายหมู่บ้านหลังไม่ใหญ่โตนักที่แคร่หน้าบ้านมีชายคนหนึ่งนอนไม่ได้สติที่ข้างตัวยังมีไหเหล้าตั้งอยู่ บุษบาเห็นเขาจ้องมองอย่างสงสัยจึงบอกว่านั่นคือปานเทพพี่ชายของเธอเองที่วันๆกินแต่เหล้าไม่ยอมทำงานทำการเธอว่าแล้วถอนหายใจยาวก่อนจะพาเขาขึ้นไปบนเรือน
เฮ้ย เอ็งกลับมาแล้วเลย รีบๆเอาอะไรมาให้ข้ากินเร็ว ข้านอนหิวจนไส้จะขาดอยู่แล้ว
ถ้าหิวก็รู้จักลุกขึ้นมาหุงหากินเองบ้างสิพี่ จะมารอแต่ฉันอย่างเนี้ยมันไม่ไหวนะ
เฮ้ย หุงอาหารไม่ใช่หน้าที่ผู้ชายที่ไหนกันเล่า ไม่รู้ละอย่าพูดมากเลยนะ รีบหาอะไรมาให้ข้ากินเร็ว หรือว่าเอ็งอยากจะให้พี่เสียอารมณ์เผาบ้านหลังนี้ทิ้งซะดีไหมเนี่ยฮะ เอ็งจะได้ไม่ต้องลำบากอีก
คำขู่นั้นทำให้บุษบาเงียบเสียงลงไม่ปะทะคารมอีกก่อนบุษบาจะรีบกุลีกุจอยกอาหารลงไปถวายพี่ชายขี้เมาถึงแคร่ ตะวันที่นั่งดูเหตุการณ์อยู่เงียบๆเขาไม่เข้าใจเลยว่าทำไมชายคนนี้ถึงได้กดขี่ข่มเหงน้องสาวตัวเองแบบนี้เช่นเดียวกันกับที่เขาไม่เข้าใจว่าทำไมบุษบาจึงต้องทนอยู่กับสภาพแบบนี้เช่นกัน
บ้านนี้มีอะไรแปลกๆพิกลฮะ
โชคดีของตะวันที่พี่ชายของบุษบาไม่ทันสังเกตเห็นเขาจึงไม่ได้ขึ้นมาวุ่นวายด้วยพออิ่มข้าวอิ่มเหล้าก็นอนต่ออยู่ที่ใต้ถุนบ้าน ด้านบุษบาเองก็นำหมอนมุ้งมากางให้ที่โถงกลางบ้านพร้อมกับเอ่ยเตือน
ดึกๆพี่ตะวันอย่าลุกออกไปไหนนะจ๊ะ เพราะถึงที่นี่จะอยู่ในเขตหมู่บ้าน แต่สัตว์ป่าก็ยังชุกชุม และอาจจะเข้ามาทำร้ายเราได้
ขอบใจจ้ะที่เตือน
ตะวันพยักหน้ารับรู้หากภายในใจเขากลับรู้สึกตังหงิดตังหงิดชอบกลถ้าอันตรายจริงทำไมพี่ชายของเธอถึงได้กล้านอนอยู่ที่ใต้ถุนเรือนอย่างนั้นเล่า แต่เพื่อความไม่ประมาทตอนนอนตะวันจึงวางมีดไว้ที่ข้างๆตัวให้พร้อมใช้งานแล้วกลางดึกคืนนั้นเองเขาก็ได้ยินเสียงประตูค่อยๆเปิดออกพร้อมกับเสียงฝีเท้าที่ค่อยๆเคลื่อนตรงมาที่เขานอน ตะวันทำทีนอนนิ่งไม่รู้สึกตัวหากแต่แอบหรี่ตามองเพราะอยากรู้ว่าเป็นใคร ร่างร่างหนึ่งเดินมาอยู่ที่ข้างมุ้งและชะโงกหน้าเข้ามา ดวงตาคู่นั้นเพ่งมองเขาอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเดินกลับไป
เธอคงมาแค่ดูว่าเราหลับสบายดีหรือเปล่าเท่านั้นละมั้งอย่าคิดมากนะ เฮ้ยนั่นมัน
แสงสีเขียวๆที่ลอยผ่านหน้าต่างไปทำให้ตะวันที่ยังไม่ทันหลับมองเห็นและรีบดีดตัวจากที่นอนทันที เก็บข้าวของแล้วรีบย่องตามแสงนั้นไปด้วยความสงสัยขณะนายปานเทพที่นอนอยู่บนแคร่ยังหลับไหลไม่ได้สติ
เมาหยำเปแบบเนี้ยสักวันเข้าเถอะตับไตไส้พุงจะไม่เหลือแน่
ตะวันวิ่งติดตามแสงกระสือนั้นไปได้สักระยะมันก็คลาดไปจากสายตาเขาจึงเดินต่อไปเรื่อยๆเลาะชายป่าติดหมู่บ้านไปเพราะอาหารในหมู่บ้านจะหาได้ง่ายกว่าในป่าเขาพยายามคิดแบบกระสือ ตะวันคาดการไม่ผิดเพราะในเวลาต่อมาที่คอกควายของชาวบ้านที่เห็นอยู่ไม่ไกลปรากฏแสงเขียวเรืองรองลอยวนอยู่
อยู่นี่เอง
ตะวันอาศัยความมืดเร้นกายเข้าไปใกล้จนเห็นชัดถนัดตาว่ากระสือตนนี้ก็คือบุษบาสาวสวยที่ชวนเขาไปนอนค้างที่บ้านนั่นเอง แสงเขียววูบวาบเผยให้เห็นเครื่องในและพวงไส้ที่ผิดแผกแตกแยกจากกระสือทั่วไปเพราะขดไส้แต่ละเส้นนั้นเป็นไหลบัวและสายบัวที่มีดอกที่เคลื่อนไหวไปมาคล้ายหัวอสรพิษที่น่ากลัวแม้จะทำใจมาก่อนแล้วทว่าภาพตรงหน้าก็ทำให้ตะวันรู้สึกพลั่นพรึงและเวทนาไปในคราเดียว
โถเว้ยทำไมเธอถึงได้มาเป็นกระสือดอกบัวอย่างนี้นะ
กระสือบุษบาต้อนควายสองตัวไปจนติดมุมก่อนจะใช้ขดไส้ที่เป็นไหลบัวทิ่มเข้าไปที่คอควายท้องควายและลงมือดูดเลือดควายทั้งเป็น ด้วยอำนาจมนต์สะกดของเธอสองควายไม่อาจขัดขืนปล่อยให้เธอได้สูบเลือดไปจนหมดตัว พักหลังนี้บุษบารู้สึกว่ากินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มเธอต้องการเลือดและต้องการมากกว่าเดิม สองควายเริ่มยืนโงนเงนก่อนจะทรุดตัวล้มลงกระดิ่งผูกคอควายกระทบกันดังขึ้นอย่างไม่ตั้งใจพลันเสียงบนเรือนก็ดังขุกขลักเหมือนเจ้าของควายจะรู้ตัวแต่เธอกำลังเพลินกับการสูบเลือดสดๆ
ฮ่า เลือดสดๆนี่มันช่างหอมหวานเหลือเกิน
ไอ้หยุดนะเว้ย
เสียงชาวบ้านดังขึ้นพร้อมกันเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดทำเอาบุษบาตกใจตวัดสายบัวพุ่งใส่ชายคนนั้นตามสัญชาตญาณระวังภัย แต่เพียงแค่นั้นก็ทำให้อีกฝ่ายถึงกับเสียชีวิตในทันทีอย่างไม่ตั้งใจเธอตกใจลอยหนีกลับเข้าป่าไปอย่างรวดเร็ว ลอยหนีลัดเลาะเข้าป่าไปได้ไม่ไกลเธอก็พบเข้ากับร่างของใครคนหนึ่งยืนจังก้าขวางทางเธอพยายามลอยเบี่ยงหลบเพื่อจะผ่านไป ทว่าชายคนนั้นก็ขยับขวางตามและดึงมีดออกมาจากฝักเธอจึงไม่รอช้าปล่อยเมล็ดบัวจากขดไส้ออกโจมตีเพื่อเปิดทาง เมล็ดบัวมากมายพุ่งเข้าหาตะวันด้วยความเร็วสูงราวกับกระสุนปืนตะวันรีบยกมีดอาคมขึ้นกันเมล็ดบัวที่มีฟันประหลาดเหล่านั้นจึงแตกสลายไปจนหมดจริงๆแล้วตะวันไม่ใช่พ่อค้าขายของป่าธรรมดาแต่เขาคือนักล่ากระสือที่เดินทางรอนแรมไปทั่วทุกภาคของเมืองไทยเพื่อทำภารกิจบางอย่าง
น้องหยุดเถอะอย่าหนีไปไหนเลยยอมให้ข้าจับซะดีๆ
พี่ตะวันเองหรอกเหรอ
ใช่พี่เองพี่มาเพื่อปลดปล่อยดวงจิตของกระสือทุกตัวถ้าน้องยอมพี่แต่โดยดีแล้วก็น้องจะไม่เจ็บตัวเลย
ไม่ได้ ข้ายังมีภาระหน้าที่ของข้าต้องสะสาง
กระสือบุษบาว่าแล้วก็ปล่อยเมล็ดบัวชุดใหญ่ออกไปอีกละลอกก่อนจะอาศัยจังหวะที่ตะวันปัดป้องหลบหนีไปอย่างรวดเร็ว บุษบาลอยลัดเลาะไปตามแนวป่ามืดทะมึนมาไกลจนแน่ใจว่าชายหนุ่มตามไม่ทันเธอจึงได้ผ่อนความเร็วลงเพื่อพักหายใจ
เกือบไปแล้วเรา
ทว่าพลันนั้นเองร่างกระสือของเธอก็ถูกรวบห่อไว้อย่างฉับพลันกว่าจะรู้ตัวว่าตัวเองติดกับดักตะข่ายเธอก็ดิ้นไม่หลุดเสียแล้ว ถูกแล้วนี่คือตะข่ายอาคมที่ตะวันแอบวางไว้ตั้งแต่แรกนั่นเองบุษบาตกใจร้องไห้อย่างสิ้นหวังเธอคงจะไม่ได้กลับไปเจอหน้าพี่ชายอีกแล้ว เช่นเดียวกับที่จะไม่ได้กลับไปคิดบัญชีแค้นกับคนที่ทำกับเธอและพี่ชายและขณะที่เธอกำลังดิ้นรนอยู่นั่นเองชายหนุ่มที่เธออุตส่าห์ให้ที่หลับที่นอนกับเขาก็ตามมาทัน
ก็บอกแล้วว่าให้ยอมแต่โดยดีจะได้ไม่ต้องเหนื่อย
ปล่อยน้องไปเถอะ น้องไม่ได้ตั้งใจให้เรื่องเป็นแบบนี้เลย แต่มันจำเป็นเพื่อความอยู่รอด
ถ้าอย่างนั้นไหนลองเล่าเรื่องราวทั้งหมดของน้องมาให้พี่ฟังหน่อยสิ
บุษบาจึงเริ่มเปิดเรื่องราวที่ผ่านมาให้ฟังว่าก่อนนั้นเธอกับพี่ชายเป็นลูกเศรษฐีจังหวัดอุดรธานีทว่าหลังจากพ่อแม่จากไปญาติญาติก็มาแย่งเอาสมบัติไปหมดและพยายามจะฆ่าทิ้ง พี่ชายจึงพาหนีระหกระเหินมาไกลถึงตำบลนี้แต่ยังโชคดีที่มีเงินทองติดตัวมาพอจะสร้างบ้านเล็กๆพอได้อยู่อาศัยและพอได้ใช้จ่ายไปอีกระยะ แต่พอเงินหมดลงเธอกับพี่ชายก็ลำบากหนำซ้ำพี่ชายก็ยังติดนิสัยคนรวยอยู่การงานทำไม่เป็นภาระต่างๆจึงตกเป็นของเธอเพียงคนเดียว ชีวิตความเป็นอยู่ที่แค้นแค้นทุกข์ยากทำให้เธอเกือบจะตัดสินใจจบชีวิตตัวเองที่หนองน้ำแห่งนี้อยู่หลายครั้ง ทว่าวันหนึ่งกลับมีข้อเสนอจากเสียงลึกลับจากในบึงน้ำเพื่อให้ตัวเองและพี่ชายมีชีวิตอยู่รอดเธอจึงยอมรับเงื่อนไข รับช่วงต่อการเป็นกระสือ
ดี ถ้าอย่างนั้นเองก็จงลงไปงมเอาหม้อดินที่ใต้กอบัวนั่นขึ้นมา แล้วเปิดมันออกให้ข้า
ยยายจะไม่หลอกข้าใช่ไหมอะ
<laughs> ข้าจะหลอกเองไปทำไม ข้าไม่ใช่แก๊งคอลเซ็นเตอร์นะเฮ้ย เองช่วยข้า ข้าก็ช่วยเอง win-win ไงล่ะอีหนู <laughs>
เมื่อได้รับรู้เรื่องราวของกระสือสาวตะวันก็เล่าว่าตนเองก็ออกเดินทางตามหาว่านยาหายากบางชนิดเพื่อไปรักษาน้องสาวเช่นกัน ก่อนเขาจะล้วงเอาสมุนไพรอบแห้งบางอย่างส่งให้เธอกิน
เออนี่ ดอกเอื้องมณีคำเป็นกล้วยไม้ป่าสีดำหายาก ปีหนึ่งออกดอกแค่ปีละหน เจ้าเอาไปกินซะ แล้วก็รีบกลับไปประกอบร่างภายในหนึ่งชั่วโมง เจ้าจะไม่ต้องเป็นกระสืออีกต่อไป
บุษบารีบลอยกลับเข้าร่างได้ทันเวลาหลังจากนั้นไม่นานเธอก็รู้สึกร้อนวูบวาบอยู่ในท้องเหมือนมีบางอย่างกำลังเคลื่อนขึ้นมาที่คอจนเธอต้องคายมันออกมา ปรากฏว่ามันมีขนาดเท่าเมล็ดบัวหากแต่มีเปลือกสีใสห่อหุ้มอยู่และข้างในเป็นน้ำใสสีเขียวมรกต
อ้าวโชคดีจังที่เจอพี่ตะวันอีกน้องคิดว่าพี่ออกเดินทางไปแล้ว
เมื่อเช้านี้น่ะ พี่ไปแอบคุยกับพี่ชายของน้องมาแล้วนะ เขาสัญญากับพี่ว่าเขาจะเป็นปานเทพคนใหม่แล้วล่ะ แล้วก็ส่วนเรื่องที่น้องอาฆาตพยาบาทกับญาติญาติน่ะ พี่ว่าปล่อยวางเถอะ แล้วชีวิตใหม่ของน้องกับพี่ชายก็จะมีแต่ความสงบ ส่วนคนพวกนั้นน่ะเอาไว้สักวันหนึ่งกรรมจะตามเล่นงานเอง
เมื่อตะวันบอกกล่าวทุกสิ่งกับหญิงสาวแล้วเขาจึงได้เอ่ยคำร่ำลานั่นเลยทำให้บุษบาถึงกับหน้าสลดลง และก่อนจากเธอได้มอบเมล็ดบัวสีมรกตให้ตะวันเห็นสิ่งนั้นแล้วก็ทำให้ยิ้มได้กว้างขึ้นยิ่งกว่าเดิม
ขอบใจมากจ้ะ
เปลี่ยนคำขอบใจเป็นอย่างอื่นได้ไหมนะ
ไม่ไกลจากหมู่บ้านโนนแดงตะวันกลับมาถึงกระท่อมหลังน้อยกลางป่าก็รีบขึ้นไปหาน้องสาวที่นอนสมอยู่ทันที
พี่กลับมาแล้วซ่อนกลิ่นเป็นไงบ้าง
อืมทำไมไปนานจังล่ะพี่
อย่าเพิ่งถามอะไรพี่มากเลยเอานี่กินนี่เสียก่อนเมล็ดบัวมรกตนี่จะทำให้น้องไม่ต้องกลายเป็นกระสือไปอีกสักระยะหนึ่ง
ความจริงแล้วซ่อนกลิ่นน้องสาวของตะวันก็เป็นกระสือไม่ต่างจากบุษบาจะต่างกันก็ตรงที่เธอเป็นกระสือแบบโรคหายากที่ยากจะรักษาด้วยสมุนไพรทั่วไป หลังจากได้กินเมล็ดบัวมรกตแล้วซ่อนกลิ่นก็เริ่มมีอาการดีขึ้นเรี่ยวแรงกลับมาเป็นปกติดังเดิมภายในเวลาไม่นานพร้อมกับใบหน้าที่สดใสขึ้นอีกครั้ง
ฉันรู้สึกดีขึ้นมากเลยพี่ตะวัน
ถ้างั้นก็รีบเก็บข้าวของเถอะเราต้องรีบออกเดินทางกันแล้ว